สวัสดีค่ะ วันนี้ Lee Design จะพามาพับเหรียญโปรยทานรูปแบบดอกบัวจิ๋วสวยๆน่ารักน่ารักแบบนี้กันนะคะ นี่นะเป็นลายดอกบัวแย้มจิ๋วน่ารักน่ารักค่ะด้วยริบบิ้นสามเส้นนะคะ เดี๋ยววันนี้เรามาดูอุปกรณ์กันก่อนเลยกรรไกรเหรียญริบบิ้นค่ะ วันนี้ลีจะใช้ริบบิ้นตราระฆังเบอร์สองนะคะ นี่นะ เดี๋ยวเราจะมาเริ่มทำกันเลยค่ะ นี่นะคะลีจะตัดริบบิ้นสามเส้นที่ความยาวหนึ่งร้อยห้าเซนติเมตรนะรวบมารวมกันแล้วก็พับครึ่งนะคะ ตัวนี้ลีตัดแล้วก็พับไว้แล้วนะ ทีนี้เราก็จะมาเริ่มสานกันเลยลีจะจับริบบิ้นเส้นที่หนึ่งขึ้นมานะคะ สวมด้วยเส้นที่สอง เส้นที่สาม จะสอดเข้าตรงช่องที่หนึ่งนะ นี่นะคะ แล้วก็เปิดออกดึงเอาเส้นที่สองออกมา จับให้เข้าที่ค่ะ เราก็จะได้เป็นฐานสามนะคะ ทีนี้เราก็จะมาสานเป็นฐานหกนะลีจะจับริบบิ้นฝั่งด้านขวามือนะคะ ทับเฉียงขึ้นมาด้านบนแบบนี้นะ เสร็จแล้วจับเอาริบบิ้นเส้นด้านบน ทับเฉียงลงมาด้านล่าง แล้วจับเอาริบบิ้นเส้นด้านล่างนะคะ สอดเข้าตรงช่องนี้นะคะ ให้ริบบิ้นขึ้นมาด้านบนแบบนี้นะ เสร็จแล้วเราก็มากดกดจับจับให้กระชับนะคะ เราก็จะได้เป็นฐานหกนะคะ นี่นะ ได้แบบนี้ ทีนี้เราก็จะมาสานต่อกันเลยนะลีจะจับริบบิ้นเส้นที่หนึ่งขึ้นมาแบบนี้นะคะ ทับด้วยเส้นที่สอง เส้นที่สองทับด้วยเส้นที่สามเราจะมีริบบิ้นสามเส้นด้านบน แล้วก็จะมีริบบิ้นสามเส้นด้านล่าง เสร็จแล้วเราก็จะมาสานสลับกันเลยนะคะลีจะจับริบบิ้นเส้นที่หนึ่งด้านบนวางลงมา เอาเส้นที่หนึ่งด้านล่างขึ้นมาด้านบน เส้นที่สองด้านบนวางลงมา เอาสองด้านล่างขึ้นมาด้านบน เส้นที่สามด้านบนวางลงมา เอาสามด้านล่างขึ้นมาด้านบนแบบนี้นะ เสร็จแล้วเราก็จะจับหมุนมานะคะ นี่นะ เราก็จะเหลือริบบิ้นสามเส้นด้านบนเหมือนเดิมนะคะ ทีนี้เราก็จะมาสานต่อกันเลยลีจะจับริบบิ้นเส้นที่หนึ่งด้านบนวางลงมานะ เส้นที่สองนะคะ สอดเข้าตรงช่องนี้นะ ให้ริบบิ้นขึ้นมาด้านบนค่ะ นี่นะ เส้นที่สามสอดเข้าตรงช่องแรกเลยนะคะ ออกช่องถัดมาเลยนะ นี่นะคะ ถ้าริบบิ้นบิดเราก็จับให้เข้าที่ได้นะ นี่นะคะ จะได้แบบนี้ ทีนี้ลีก็จะปล่อยมือออกมานะ เราก็จะมาจับให้เข้าที่อีกครั้งหนึ่งค่ะ ทั้งหกเส้นเลย นี่นะคะจะได้แบบนี้กลับด้านค่ะ กลับด้านมาเราก็จะมานับข้ามสองเส้นนะคะแล้วก็พาดนะลีจะเริ่มนับจากเส้นนี้ก่อนเลยนะคะหนึ่ง สองจับเอาริบบิ้นเส้นนี้พาดมาต่อเลยหนึ่ง สองจับเอาริบบิ้นเส้นนี้พาดมาต่อเลยนะคะหนึ่ง สองจับเอาริบบิ้นเส้นนี้พาดมาแบบนี้นะต่อเลยนะหนึ่ง สองจับเอาริบบิ้นเส้นนี้พาดมาแบบนี้นะคะทีนี้เราจะเหลือริบบิ้นสองเส้นนะจะไม่มีที่พาดแล้วนะคะแต่จะมีช่องตรงนี้นิดนึงนะเพื่อที่จะใส่เหรียญลงไป แบบนี้นะคะแล้วเราก็จะเอาริบบิ้นเส้นนี้มาสานก่อนนะจับริบบิ้นโค้งมาในลักษณะนี้นะคะขยับมาตรงปลายนะแล้วก็เสียบลงไปตรงช่องนี้เลยนะคะเส้นถัดจากเส้นที่พาดตะกี้นะแล้วก็ค่อยๆดึงลงมาค่ะ ได้แบบนี้เส้นที่สองจับริบบิ้นโค้งมาลักษณะเดียวกันนะขยับมาตรงปลายนะคะเสียบเข้าตรงช่องแรกเลยนะออกช่องถัดมาเลย นี่นะแล้วก็ค่อยๆดึงลงมาได้แบบนี้ทีนี้ลีก็จะปล่อยมือออกมานะคะได้แบบนี้นะจะมีริบบิ้นออกทุกช่องเลย เราก็จะมาจับให้เข้าที่ค่ะ นี่นะคะได้แบบนี้กลับด้านค่ะ กลับด้านมาเราก็จะมาสานทับตามแนวนะคะ ลอดผ่านสองเส้นนะ นี่นะคะหนึ่ง สองแบบนี้นะ ทั้งหกเส้นเลยค่ะ นี่นะคะจะได้แบบนี้จับให้กระชับเลยค่ะทั้งหกเส้นเลย นี่นะคะพอกระชับแล้วกลับด้านค่ะ กลับด้านมาเราก็จะมาสานต่อกันเลยนะคะเร็วไปไหมคะถ้าช่วงไหนเร็วไปก็กดหยุดสต็อปแล้วค่อยๆสานไปนะนี่นะคะค่อยๆทำไปนะคะนี่นะลีจะจับเอาริบบิ้นเส้นนี้ขึ้นมาก่อนนะจับริบบิ้นโค้งกลับไปด้านหลังแล้วก็โค้งกลับมาด้านหน้าขยับมาตรงปลายนะคะแล้วก็เสียบลงไปตรงเส้นของมันนะ นี่นะคะตรงตัวดอกเลยลอดผ่านเส้นของมันเลยนะคะ นี่นะ แล้วก็ค่อยๆดึงลงมา จะได้แบบนี้นะคะ ต่อเลยจับริบบิ้นโค้งมาในลักษณะเดียวกันเลยนะคะโค้งกลับไปด้านหลังแล้วก็โค้งกลับมาด้านหน้าอีกครั้งขยับมาตรงปลายนะแล้วก็เสียบลงไปตรงตัวดอกนะคะด้านล่างเส้นของมันเลยนะคะลอดผ่านมาเลยนะ แบบนี้นะคะ นี่นะริบบิ้นจะสวม เอาเส้นที่หนึ่งแบบนี้นะคะ เราจะทำแบบนี้เหมือนกันทั้งหกเส้นเลยนะคะ เดี๋ยวดูไปพร้อมๆกันเลยนะ นี่นะ ทีนี้ก็เส้นที่หกแล้วนะคะจับริบบิ้นโค้งกลับไปด้านหลังแล้วก็โค้งกลับมาด้านหน้าขยับมาตรงปลายนะแล้วก็เสียบลงไปตรงตัวดอกเลยนะคะลอดผ่านมาตรงเส้นของมันเลยนะนี่นะคะแล้วก็ค่อยๆดึงลงมาค่ะ นี่นะจะได้ในลักษณะนี้ทีนี้เราก็มาไล่จับกลีบกันอีกครั้งหนึ่งนะคะให้เข้าที่เลยทั้งหกเส้นหกกลีบเลยนะคะ นี่นะ จะได้ลักษณะเป็นตัวดอกแล้วนะคะ นี่นะคะพอได้ในลักษณะตัวดอกแบบนี้แล้วนะเสร็จแล้วกลับด้านค่ะ กลับด้านมาเราก็จะมาสานทับตามแนวนะคะ ลอดผ่านสองเส้นนะ นี่นะคะหนึ่ง สองแบบนี้นะทั้งหกเส้นเลยค่ะ นี่นะคะได้แบบนี้นะจับให้เข้าที่อีกนิดนึงทั้งหกเส้นเลย นี่นะคะได้แบบนี้นะเสร็จแล้วกลับด้านค่ะ กลับด้านมาเราก็จะมาสานต่อกันเลยนะคะลีจะจับเอาริบบิ้นเส้นนี้ขึ้นมานะจับริบบิ้นพับไปด้านหลังค่ะเสร็จแล้วจับเอาตัวริบบิ้นพับไปด้านหลังอีกครั้งขยับมาตรงปลายนะแล้วก็เสียบลงไปตรงตัวดอกเลยนะคะเส้นถัดจากเส้นของเขานะคะนี่นะตัวนี้คือเส้นของเขาเส้นถัดมานี่นะคะ แล้วก็ค่อยๆดึงลงมาค่ะ ได้แบบนี้นะต่อเลยจับริบบิ้นพับไปด้านหลังเสร็จแล้วจับตัวริบบิ้นพับไปด้านหลังอีกครั้งขยับมาตรงปลายนะคะแล้วก็เสียบลงไปตรงตัวดอกเลยนะเส้นถัดจากเส้นของเขานะคะ นี่นะต่อเลยนะคะ เราจะทำแบบนี้เหมือนกันทั้งหกเส้นเลยนะคะเดี๋ยวดูไปพร้อมๆกันเลยนะ ทีนี้ก็เส้นที่หกแล้วนะคะจับริบบิ้นพับไปด้านหลังเสร็จแล้วจับตัวริบบิ้นพับไปด้านหลังอีกครั้งขยับมาตรงปลายนะแล้วก็เสียบลงไปตรงตัวดอกนะคะเส้นถัดจากเส้นของเขานะให้ริบบิ้นออกมาด้านล่างนี่นะคะนี่นะทีนี้เราก็จะมาได้จับกลีบกันอีกครั้งหนึ่งให้เข้าที่สวยงามนะคะ นี่นะจะได้แบบนี้เสร็จแล้วกลับด้านค่ะ กลับด้านมาเราก็จะมาสานทับตามแนวนะคะ ลอดผ่านสองเส้นนะ นี่นะคะ หนึ่ง สอง แบบนี้นะ ทั้งหกเส้นเลยค่ะ นี่นะคะ ได้แบบนี้นะ ดูความเรียบร้อยกันอีกครั้งหนึ่ง ทั้งหกเส้นเลย แบบนี้นะคะ เสร็จแล้วกลับด้านค่ะ กลับด้านมาเราก็จะมาสานต่อกันเลยนะคะจะจับริบบิ้นเส้นนี้ขึ้นมานะคะ จับริบบิ้นพับมาด้านหน้าในลักษณะนี้นะ แล้วเราเปิดเส้นนี้ออกมานิดนึงนะคะ แล้วก็ขยับมาตรงปลายนะ เสียบลงไปในตัวกลีบดอกนี่เลยนะคะ นี่นะ เส้นถัดจากเส้นของเขานะคะ แล้วก็ค่อยๆดึงลงมา ได้แบบนี้นะ ต่อเลยนะคะ จับริบบิ้น พับมาด้านหน้า ขยับมาตรงปลายนะ แล้วก็เสียบลงไปตรงตัวดอกเลยนะคะ นี่นะ จะได้แบบนี้ ต่อเลย เราจะทำแบบนี้เหมือนกันทั้งหกเส้นเลยนะคะ นี่นะ เดี๋ยวดูไปพร้อมๆกันเลยค่ะ ทีนี้ก็เส้นที่หกแล้วนะคะ จับริบบิ้นพับมาด้านหน้า ขยับมาตรงปลายนะ แล้วก็เสียบลงไปในตัวกลีบดอกเลยนะคะ ให้ริบบิ้นออกมาด้านล่างนะ นี่นะคะ จะได้แบบนี้ ดูความเรียบร้อยกันอีกครั้งหนึ่งค่ะ นี่นะคะ เสร็จแล้วกลับด้านค่ะ กลับด้านมาเราก็จะมาสานทับตามแนวนะคะ ลอดผ่านสองเส้นนะ นี่นะคะ หนึ่ง สอง แบบนี้นะ ทั้งหกเส้นเลยค่ะ นี่นะคะ ดูความเรียบร้อยกันอีกครั้งหนึ่ง ทั้งหกเส้นเลย นี่นะ พอเข้าที่เรียบร้อยแล้ว เราก็จะมาตัดปลายริบบิ้นออกเลยนะคะ นี่นะ ตัดออกสั้นหมดเลยค่ะ ทั้งหกเส้นเลย นี่นะคะ ตัดเสร็จเรียบร้อยแล้วจะได้แบบนี้นะ นี่ค่ะ เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ เหรียญโปรยทานแบบง่ายๆของ Lee Design นะคะ ตัวนี้จะเป็นลายดอกบัวแรกแย้มจิ๋ว สวยๆ น่ารักน่ารักแบบง่ายๆนะ เพื่อนๆชอบก็เข้ามาทำกันนะคะ สำหรับคลิปนี้ลีขอจบเพียงแค่นี้ ขอบคุณมากค่ะที่ติดตามรับชม ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ